ถ้าหากว่าคุณเผลอตกลงไปในท่อนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้โผล่ขึ้นมาอีกเลย สิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงเวลาที่คุณว่ายน้ำเล่นในแหล่งน้ำธรรมชาติ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งนี้ไม่ควรที่จะอยู่ในสภาพแบบนี้ครับ และสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นั้นมันมีชื่อเรียกว่าท่อระบายน้ำล้น หรือ overflow pipe สิ่งนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการระบายน้ำออกจากบ่อน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วม เมื่อระดับน้ำมีปริมาณที่สูงเกินไปจนกระทั่งท่วมขอบบ่อ มันก็จะไหลลงไปสู่ด้านล่าง และก็ถูกระบายออกในพื้นที่ระบายน้ำที่เตรียมไว้ โดยปกติแล้วนั้นท่อระบายน้ำแบบนี้เนี่ยจะพบเห็นได้ทั่วไปในแหล่งน้ำหรือว่าในบ่อน้ำที่ถูกขุดเอาไว้ แต่ว่าโดยปกติมันจะมีตะแกรงอยู่ที่ปากท่อ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากความประมาท แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยมันคือหลอนมากๆเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรปิดปากท่ออยู่เลยและถ้าหากคุณอยากรู้ว่าถ้าพลัดตกลงไปในท่อเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ท่อพวกนี้ปกติจะมีความยาวหลายสิบฟุต แล้วก็จะหักเหทำมุม เก้าสิบ องศาที่บริเวณด้านล่าง ถ้าหากว่าเป็นท่อที่ขนาดใหญ่เนี่ยแล้วคุณเผลอตกลงไป ก็อาจจะไม่มีวันได้กลับขึ้นมาอีกเลยครับ